ท่านใดนะครับสนใจ ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม Free Fire และเกมอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมกับระบบสุ่มของรางวัลบริการเติมเกม และจำหน่ายบัตรเติมเกมออนไลน์ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Khanthep ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กราบสวัสดีนะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมดูผมเช่นเคยนะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมานะครับผมแนะนำ DPI นะครับสำหรับใครหลายคนนะครับที่ยังไม่ตั้งค่า DPI หรือว่ามีปัญหา DPI นะครับผมว่าเออมันตั้งเกินไม่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องนี้กันละกันนะครับ แล้วก็มีการแนะนำการตั้งค่า DPI ด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับเป็นการตั้งค่าใน Android เท่านั้นนะครับเพราะว่าในอ่า iPhone เนี่ย การตั้งค่า DPI เนี่ยมันแบบ มีอยู่นิดเดียวอ่ะเออมันตั้งได้สูงสุดแค่ ร้อยยี่สิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ iPhone เราปรับร้อยเนี่ยมันก็เร็วมากแล้วนะครับ มันเร็วกว่า Android นะครับผมการเลื่อนการอะไรนะครับ ก็สังเกตนะว่าคนเล่นโหดโหดโหดหลายๆคนเนี่ยเขาเล่นใน iPhone กันนะครับ แต่ว่าเออคนโหดๆใน Android ก็มีนะครับ อย่างเช่น latae นะครับ ก็ latae หรือว่าอ่าสองศูนย์ศูนย์สองอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็เล่นใน Android นะแต่ว่าคุณ latae นะเขาเป็นเปลี่ยนไปเป็นแอร์ iPhone แล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงการตั้งค่า DPI กันเลยนะครับ ก็โอเคนะ อ่าการตั้งค่า DPI ของผมเนี่ยผมตั้งไว้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะอยู่กับ สเปคของแต่ละเครื่องด้วยนะครับ สมมุติว่าอ่าหลาย ๆ เครื่องเนี่ยคุณสเปคเล็กกว่าแต่คุณจะไปตั้งค่าแบบ เยอะๆเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ก็ของใครเนี่ยที่มันสุดที่ เก้าร้อย กว่าๆเนี่ยที่หลายคนที่พิมพ์มาเนี่ยผมคิดว่าให้คุณผู้ชมปรับแค่นั้นก็พอแล้วนะมันไวแล้วนะ อ่าของ สองศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะเขาปรับแค่ หกร้อยห้าสิบ เองนะครับ แล้วก็ ของ หลายๆคนเนี่ยก็ปรับแค่นิดเดียวนะครับ คืออ่ามีหลายคนมีปัญหานะว่าเออปรับเกิน เก้าร้อยหกสิบ มั้งถ้าจำไม่ผิดไม่ได้นะ ผมบอกเลยนะครับว่าอ่าให้คุณผู้ชมเนี่ยปรับแค่นั้นก็พอนะครับ ยือย่าไปปรับเยอะเลยนะครับ มันไม่ได้มีผลดีอะไรนะครับ และอีกอย่างมันเป็นผลเสียด้วยนะครับ คือการที่เราปรับ DPI เยอะๆเนี่ย มันจะทำให้โทรศัพท์เราเนี่ยมันแบบ ไอ้นี่นะครับผม มันกินแบบ ซี พี ยู เยอะนะครับผม แล้วก็มันก็ลดอายุการใช้งานของมือถือเราได้นะครับ ผมแนะนำนะ ปรับน้อยๆก็พอนะครับ แล้วก็อ่าใครที่แบบเกิน เก้าร้อยหกสิบ ไม่ได้นะ ผมบอกเลยนะครับว่าอ่าของคุณลาเต้เนี่ยเขาปรับแค่ แปดร้อยเก้าสิบเก้า เองนะครับ ของ Android ล่าสุดนะครับ ไม่ไม่ใช่ของ iPhone นะครับ ของ iPhone เขาเนี่ยมีคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็ของ Android เนี่ยที่เขาใช้มาก่อนเนี่ยเขาปรับแค่อ่าแปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม ซึ่ง มันน้อยกว่า เก้าร้อยหกสิบ ของใครหลายคนอีกนะครับ เนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้ปรับนะ ผม สามร้อยหกสิบ เนี่ยผมก็หันไวอยู่ประมาณหนึ่งเลยเนี่ย มันก็อยู่ที่อ่าไอ้นี่นะครับผมการเล่นของแต่ละคนนะครับ เนี่ยผมปรับแค่ สามร้อยหกสิบ นะเนี่ย สเต็ปอะไรก็ใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย ในมือถือนะครับ ก็ สำหรับการตั้งค่า DPI นะครับ ที่ผมแนะนำนะ ก็คือประมาณว่า อ่าถ้าตั้งค่าใครเพิ่งเริ่มนะ ผมแนะนำให้ตั้ง ห้าร้อย ก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ ห้าร้อย ยี่สิบ ห้าร้อยสี่สิบ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผม แล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ อ่ะมาหยุดที่ หกร้อยห้าสิบ ก่อนนะครับ ก็คือของ สองศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เผื่อเข้ามือใครหลายคนนะครับ อ่าเราลองฝึกไปสักระยะหนึ่งก่อนนะครับผม ก็ พออ่าอยากเพิ่มไปอีกสักนิดนึงเราก็ไปปรับอีกนะครับ จนถึงอ่าขีดจำกัดของมือถือเราจะตั้งได้นะ แต่ว่าแนะนำเนี่ย ผมแนะนำนะ ลดจากขีดจำกัดของมือถือดีกว่านะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งอะไรเลยเนี่ย เห็นไหม อันนี้ผมตั้ง สามร้อย เหมือนเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งนะครับผม วิธีการเปิดนะครับผมโหมดนะครับ พัฒนาที่จะไปตั้ง DPI ยังไงนะครับ อันนี้ผมเป็นรุ่นหัวเว่ยนะสำหรับรุ่นหัวเว่ยนะครับสำหรับรุ่นอื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเออมันตั้งอะไรยังไงนะ แต่ว่านี่เป็นรุ่นหัวเว่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะสำหรับรุ่นหัวเว่ยนะครับผม ก็อันนี้เป็นรุ่นหัวเว่ย วาย เก้า สองพันสิบเก้า นะ เป็นรุ่นที่นานแล้วนะครับผม ก็โอเคนะครับผมขั้นแรกนะ ให้คุณผู้ชมกดไปที่การตั้งค่านะครับ กดเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับผม กดคำว่าระบบนะครับ อ่า แล้วเราเลือกอันแรกเลยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือนะครับผม แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ กดตรงหมายเลขตรงนี้เลยนะครับ หมายเลขบิวนะครับผม ก็ให้กดรัวๆไปเลยนะครับผม จากนั้นเนี่ยให้ใส่รหัสนะครับผม ล็อกหน้าจอของคุณผู้ชมเลยนะครับ ถ้าท่านใดไม่มีรหัสล็อกหน้าจอก็สามารถผ่านไปได้เลยนะครับ พอใส่รหัสล็อกหน้าจอเสร็จนะครับ มันจะขึ้นคำว่าตอนนี้คุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม ก็จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับ อ่ากดกลับมานะครับ มันจะมีคำว่าตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาขึ้นมานะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเลื่อนนะครับผมจนถึงคำว่าความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับผม ความกว้างนะครับ ก็เนี่ยอ่าพื้นฐานเนี่ยมันจะปรับให้คุณผู้ชมนะครับ สามร้อยหกสิบ นะ อ่าผมแนะนำนะครับผมจาก สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ แล้วก็ตั้งไปเรื่อยๆเลยนะครับ อ่าถ้าท่านใดถนัดตรงไหนเนี่ยก็สามารถไปตั้งได้นะ ผมครั้งแรกเนี่ยผมก็ปรับแค่ ห้าร้อย นะครับผม ห้าร้อย มา เจ็ดร้อย นะครับ มา แปดร้อย นะครับผม ก็ ของคุณลาเต้เนี่ย แปดเก้าเก้า นะครับ ของผมเนี่ยตอนนี้นะผมใช้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยยิงหัวแบบ มันเลยเป้าไปแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะอ่า ลดลงมาสักนิดนึงนะครับสำหรับการตั้งค่าตรงนี้นะ ก็ถ้าท่านใดเนี่ยที่บอกว่าเออตั้งค่าเกิน เก้าร้อย ไม่ได้ ผมแนะนำนะ ปรับแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ อย่าเกินอ่าขีดจำกัดของมือถือของท่านเลยดีกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะ เนี่ยเห็นไหมมันเกินขีดจำกัดมือถือนะครับเนี่ยมันตรงเนี้ย มันออกมาอย่างนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าผมมาตั้งนะครับผมจาก สามร้อยหกสิบ เนี่ยเป็น แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม มันก็จะมีพื้นที่ให้กดอยู่นะครับผม เนี่ยเห็นไหม มันจะไม่แยกห่างจากมากกันมากนะครับ แล้วก็ ยิงเร็วเหมือนกันเลยนะครับผม ก็ สามารถไปตั้งกันได้นะครับสำหรับการแนะนำของผมนะก็ของ สองศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยอ่าหกร้อยห้าสิบ นะถ้าจำไม่ผิดนะหรือว่าหรือว่าผมจำผิดเนี่ยต้องขออภัยนะของ latae เนี่ยแปดร้อยเก้าสิบเก้านะครับก็สามารถตั้งกันได้นะถ้าไม่ถูกใจเนี่ยให้เราตั้งเพิ่มไปทีละสิบ ยี่สิบ ก็ได้นะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการตั้งค่า DPI ที่ผมแนะนำนะครับก็คุณผู้ชมสามารถเอาไปปรับใช้ของคุณผู้ชมได้นะครับว่าเออมันจะถูกใจไหมอะไรยังไงนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับส่วนใครที่รอคลิปหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ผมกำลังฝึกหนึ่งหนึ่งนะเพราะว่าหนึ่งหนึ่งกับการยิงธรรมดาเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับก็หนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีแบบการสเต็ปการหลบอะไรงี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าผมเนี่ยยังไม่คมนะครับในหนึ่งหนึ่งผมยังไม่คมเลยนะครับผมยังยิงหัวไม่โดนนะแต่ว่าตั้งไอดอไอวอลเนี่ยไอดอเลยไอวอลเนี่ยพอได้แล้วนะครับก็ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะเกม Free Fire เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับมันก็เลยยิงไม่โดนนะแล้วก็ช่วงนี้ประกอบด้วยไม่ว่างเท่าไหร่ด้วยนะครับก็ไปเรียนไปอะไรเนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ท่านใดชื่นชอบนะผมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้channel นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอ่าโอเคสามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าเอออยากให้สอนอะไรนะโอเควันนี้ผม Nexus Ns ก็ขอกราบสวัสดีนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับโชคดีครับผมบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับบ๊ายบายครับผม